สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาเว้าถึงไอ้ คุณพี่บัส nobody x กัน <laughs> กับการเติม เท่าใดกันวะ เราได้ไอ้สองล้าน สองล้านแปดแสนอันนั้น พวกเราคำนวณกันแล้วคือสิบสี่ล้าน สิบสี่ เออ สิบ สิบสี่ล้านสองแสนกว่าบาท มันแม่นบ่วะ ว่าหรือว่าคิดผิดวะ เติมเบาๆก็สิบสี่ล้านได้ เอ้าเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเว้ย ซัพพอร์ตก็ ซัพพอร์ตก็นานครบแท้บุ ซัพพอร์ตเลเวลร้อยหก เควสซัพพอร์ตยังอันนี้ ซื้ออีกแล้ว ซื้อจั่งใดเหลืออยู่แปดร้อยหนึ่ง สิเอาหยังมาซื้อ สัปดาห์นี้ทำเควสเฮาสำแล้วอีกอันหนึ่งก็ได้สิบ สองร้อย สองร้อยแลกกับยี่สิบมันคุ้มบ่ล่ะ มันบ่ได้คุ้มเลยเดะนี่ แต่รีเซ็ตอันนี้ก็ไปก็หลายร้อยแล้ว ป๊าบ ครบไปวะ วัสดุซัพพลาย เปิดวัสดุการ์ด บ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นเลย วัสดุวิจัยเลย ตุ้ม หกเป็นสิบห้า อ๋อ ตามนั้น รับไปอีก ร้อยเจ็ด เหลืออยู่หาอัน ไปหาอยู่ไสล่ะว่าสิได้ ต้องเริ่มเก็บอันนี้ไหม เก็บสิซื้อสิอัพแม็กสายฟ้าแล้ว หน้ากากหวานตัวทีหลัง หน้ากากหวานไว้ทีหลัง เออ ข้อยมีโกลเด้นบอลได้เนาะ มันได้ครบบ่วะ ได้ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ร้อยสี่สิบเจ็ด มื้อนี้วันหยังวะ อู้ แตก โอ้ย เก่งซะเนาะ เอา บ่เป็นหยัง ไป ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันพฤหัส ยี่สิบแปดแล้วเนาะมื้อนี้ ยี่สิบแปดวันศุกร์แล้ว วันนี้วันศุกร์ เพราะว่าเวลา เอา เดี๋ยว วันนี้ยี่สิบแปดเนาะ พอมันตีหนึ่งแล้ว ตอนนี้เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง อีกสองสามมื้อเขาสิซื้อได้อีก <coughs> ซื้อได้สูงสุดสิบ โอ้ย ซื้อสูงสุดสิบอันป่าวะ ถ้าจำบ่ผิด ผ่านนี่ก็ได้น้อยโพดไปค้าน ค้านเฮ็ด เอาลองรอให้ครบสามร้อยแล้วค่อยจะได้อัพอันนี้ มาเว้าถึงแพ็ค แพ็คใหม่ แพ็คมือใหม่
地獄の吹雪
อยากได้อยู่เด้เนาะ
と言った方がわかるでしょう。
ฟูบุกิ อันนี้พันสอง พันสองห้าสิบแปดบาท รวมทั้งอาวุธ รวมทั้งอาวุธแล้วก็ แต่ก็คุ้มอยู่เด้ อันนี้ตัวหนึ่งนี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นพันห้าละ คูณสิบก็เป็นพันห้า พูดเด้ ความคุ้มเพิ่นเพิ่นอยากเติม ได้อยู่สิบหกอัน อันนี้อีกสาม ได้ตัวดำอีกตัวตัวแดงอีกสิบ ได้อันนี้อีก ได้สกิน ได้สกินเทศกาลหิมะของฟูบุกิ รวมๆแล้วกะพันเกือบเกือบพันสาม พันสาม เติมถูกเติมดีต้องเติมที่เงินเรา
俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
สิมาริดแมนช็อปบ่ได้เดะ อยากได้เกิบม่วงเด้วะ เกิบนักรบสีม่วง จี เอ็ม เอ้ย เอามาให้ข่อยแหน่ <laughs> บ่ เจ้า ไอ้ เจ้าเอา เอามาบริจาคให้ข่อยแหน่นี่ อยู่ในอันนี้ โซนการ์ดนี่ เกิบมัธยมนะ เออ เกิบนักรบ สีม่วง มาให้ข่อยแหน่
趣味でヒーローをやっているものだ。
อยู่ไสวะ เฮ็ดหยังได้วะ ไอดีข่อยนี่เบิดแล้ว มีตั๋วดำสามสิบเก้าใบ เอาไว้ถ้าสุ่ม เอา พูดถึงว่าสิไปเอาราชาใต้ดินวะ โอ้ ละ เอาไปสิไปเก็บไว้ราชาทะเลลึก อืม สิไปเอาละราชาทะเลลึก เพราะว่ามันใช้ได้ดน มันสิใช้ได้ดน ดนอยู่ ใช้ได้นานๆ นี่ฟูบุกิ อยากได้อยู่เดะนี่ ไปเบิ่งก่อนนะมัน มันเฮ็ดหยังได้วะ ฟูบุกิแหม ฟูบุกิ เอส เอส อาร์ เอา ข้อมูลเนาะ พาสซีฟ เมื่อเริ่มการโจมตี เมื่อเริ่มการต่อสู้ ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดดาเมจที่ไม่ติดคริ มีผลดาเมจทุกชนิด ไม่สามารถร่วมกับใช้ร่วมกับว่องไว ให้ตัวเองยกเลิกสถานะหวาดกลัว ให้เพื่อนร่วมทีมเมื่อเคลื่อนไหวเพิ่ม เอช พี ถาวรให้ตัวเอง ถัดว่า โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเป้าหมายศัตรูทั้งทีมต่อเนื่อง ห้า ครั้ง และสร้างดาเมจ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีบวก สิบ จุดหลังจากโจมตีสร้างสถานะสนามพลัง ต่อเป้าหมาย ต่อ สาม เป้าหมายยกเว้นศัตรูที่ติดไม่ย่อท้อและหลังจากนั้นระเบิดสนามพลัง สร้างดาเมจจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะเอฟเฟกต์คุ้มกัน พัดว่า ก็ดีอยู่เด้พูดถึงไหม ดีแล้ว ดีแล้วตัวมัก วัคซีนแมน สนามพลัง อ๋อ มันติดอันนี้ได้ มันติดไอ้ คือกันกับทัดล่างสอง แล้วมันก็บ่สู้ทัดล่างสองแล้ว โอเค โอ้ แต่ว่ามันก็ดีกว่าเด้ เพราะว่าทัดมันห้าสิบ อันนี้มันหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ก่อนจาก เราต้องย้ำอีกครั้งว่า พี่บัต nobody x พี่บัต สิบสี่ล้าน อ้าย สายา โอเคครับ ไปแล้ว ไปแล้ว